วิธีอนุบาลไก่ดำแรกเกิดจนถึง 1 เดือนปัญญาทิพย์ฟาร์มสวัสดีค่ะ มาวิธีแรกกันก่อนนะคะ วิธีนี้จะเหมาะสมกับคนที่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ค่ะ คือการก่ออิฐบล็อกบ่อปูน หรือใช้วงบ่อเลี้ยงปลามาเป็นบ่ออนุบาลไก่นะคะ แล้วจะต้องโรยด้วยลำหยาบด้วยค่ะ และจะต้องมีหลอดไฟอุ่นๆ ในบ่อจะต้องมีอุณหภูมิ 34-37 องศา จะสังเกตอุณหภูมิได้อย่างไร ก็จะต้องมีประหลอดวัดอุณหภูมิ หรือสังเกตจากลูกไก่ก็ได้นะคะ อุณหภูมิในบ่อหนาวเย็นจนเกินไป ลูกไก่จะมาอออยู่ที่หลอดไฟ เราจะต้องทำการเพิ่มหลอดไฟจาก 1 ดวงเป็น 2 ดวง หรือว่าจาก 60 วัตต์เป็น 100 วัตต์ค่ะ การให้อาหารก็จะต้องเป็นอาหารลูกไก่แรกเกิดที่มีโปรตีน 21% การเลี้ยงวิธีนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่นะคะ โดยนิสัยไก่ชอบคุ้ยเขี่ยหาอาหาร เขาจะชอบเขี่ยลำปูพื้นหรือมูลตัวเองใส่ถาดน้ำถาดอาหารค่ะ เราจะต้องหมั่นสังเกตพื้นที่น้องอยู่ด้วยนะคะ ว่าชื้นหรือไม่ว่าแฉะหรือเปล่า ชื้นหรือแฉะก็ต้องรีบเปลี่ยนแกะปูพื้นใหม่ด้วยนะคะ ไม่งั้นน้องจะป่วยแน่นอนค่ะ การเลี้ยงด้วยวิธีนี้ก็จะต้องมีตาข่ายปิดข้างบนด้วยนะคะ หากเลี้ยงข้างนอกจะได้ป้องกันแมว หรือว่าอากาศที่เย็นกระทบตัวน้องโดยตรงค่ะ ของจอยเลี้ยงในห้องก็เลยหมดกังวลเรื่องนี้ไปเลยค่ะ ไปต่อวิธีที่ 2 เลยนะคะ วิธีที่ 2 จะเหมาะสมกับมือใหม่มากๆเลยค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบกรงยกสูง จะต้องติดหลอดไฟอุ่นๆ 34-37 องศาเหมือนเดิมเลี้ยงแบบกรงยกสูง วันไหนอากาศเย็นหรือฝนตกจะต้องคลุมด้วยผ้า หรือใช้แผ่นไม้อัดหรือสังกะสีตีทึบก็ได้นะคะ แต่พื้นที่น้องเหยียบจะต้องเป็นตะแกรงเพื่อให้มูลของน้องตกลงไปยังพื้น ให้น้องกลิ้งเกลื่อนมูลตัวเองค่ะ เราอาจจะใช้กระสอบหรือถาดรองมูลน้องไก่ แล้วนำไปล้างทำความสะอาด หรือว่าทิ้งทุกๆ 1-2 วันก็ได้นะคะ นี้จะทำให้ไม่มีแก๊สเกิดขึ้นทำให้น้องไม่ป่วยการให้น้ำก็ต้องเป็นน้ำสะอาดและเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกๆวัน การให้อาหารก็จะต้องเป็นอาหารลูกไก่โปรตีน 21% ข้อดีของวิธีนี้ก็คือ น้องไก่ไม่สามารถเขี่ยมูลตัวเอง ใส่ถาดน้ำใส่ถาดอาหารได้เลยค่ะ 2 วิธีนี้สามารถเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 1 เดือนได้เลย แล้วก็จะย้ายไปเล้าใหญ่ การเลี้ยงดูลูกไก่จะต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดเป็นหลัก แบบนี้น้องจะไม่ป่วยและรอดตายสูงมากๆเลยค่ะ ใครสนใจลูกไก่ดำไก่รุ่น ไก่ดำพ่อแม่พันธุ์ หรือว่าไก่ดำชำแหละที่พร้อมนำไปประกอบอาหาร สามารถทักแชทมาได้ตลอดเลยนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ